อ้าว ยาย พัน ข้าแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเอารูปหมอปลามาพันนี่โอ้มันดีขึ้นเลย
นะ
มันดีขึ้นเยอะๆเลยที่จากจะเจ็บขาเดินไม่ได้เนี่ย
ปวดมานานยัง
ปวดมาเป็นปีแล้ว
รักษาที่ไหนมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปห้าหม้อมาทั่ว7 ทน 8 ทนก็ไม่ค่อยยังชั่วเลยก็มานี่แหละ ได้รูปหมอปลาวันนี้แหละมาปิดข้านี่ก็อธิษฐานแกว่าโอ้หมอปลาก็ไว้ฉันให้เจ็บข้าที่ให้ฉันเดินได้ที่เถอะมันก็ดีขึ้นว่างั้น
นะเห็นไหม
เจ้าประคุณเอ้ยหมอปลานะขอให้หมอปลาจำเริญจำเริญขอให้ นึกอะไรสมความปรารถนาเลยหมอปลานะ
อันนี้
ทั้งทั่วประเทศเลย
ยายน้องอาร์มนะคะอันนี้ยายน้องอาร์มค่ะ ยายน้องอาร์มยายน้องอาร์มปวดขามานานแล้ว ตอนนี้ ได้รูปหมอปลามา ค่ะ เอามาพันขาให้ยาย ยายก็ดีขึ้น พันแป๊บหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะเย็น รู้สึกจะเย็น ปวดมานานแล้ว
ปวดเป็นปีแล้วแย่แล้วเนี่ย
นะ ยายนอนร้องทุกวัน
เดินได้มั่งไม่ได้มั่งยุ่งมาแล้ว
ใช่
เนี่ยได้รูปเนี่ยหมอป่านี่แหละ
รูปหมอปลามา
คงจะดีขึ้น
พันพันพัน พัน ยายติดตามหมอปลามานานหรือยัง
โอ้ติดตามมานานแล้วเป็นปีๆแล้วดูกันทุกวันเนี่ย เพิ่งมาเห็นตัวจริงแกเมื่อที่มาหาเจ้าอามนี่แหละ เห็นตัวจริงก็ กับมังฟ้าด้วย ก็เขาก็มาก็ไม่ได้เอาเงินสักบาทนึง เขาไม่เรียกเงินเรียกทองเลย กุศลเขาก็ให้เขาทรงให้เขา ดีขึ้นเถอะให้เขาจำเริญจำเริญเถอะ
ยายอายุ80แล้วนะ
นี่อายุ70-80แล้ว
ยายให้พร
ขอให้หมอป่าดังทั่วประเทศไปเลย
ยายให้พร
ขอให้มีคนช่วยเหลือแก รักษาคนตั้ง200 กว่าคนนะ200 กว่าชีวิตนะ
ใช่หมอปลาดูแลผู้ป่วยเยอะ
เลี้ยงผู้ป่วยเยอะน่าสงสารแกก็หาปลาหาอะไรช่วยทุกอย่าง เห็นแล้วเห็นในภาพนะดูแกก็น่าสงสารแก
ดูแลหลานให้ด้วย
ดีลอยล้านให้ด้วยพักยาแกก็ต้องหามาเลี้ยงคนไข้ คนไข้ก็มากันทุกวัน
ใช่ เดี๋ยวยายก็หาย อันนี้ยายน้องอาร์มนะคะ
สงสารหมอปลาแกดูในโทรศัพท์สงสารแกมากๆเลยแหละ
ยายน้องอาร์ม ยายน้องอาร์มเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะเลี้ยงน้องอาร์มมา
แก ไปไหนแกก็ไม่เคยเรียกเงินคนไข้เลยมีแต่รักษาคนไข้
เลี้ยงน้องอาร์มมาตั้งแต่เกิด
สักบาทแกก็ไม่เอา
ใช่อันนี้ยายน้องอาร์มนะคะ
สงสารแก
ยายน้องอาร์ม เลี้ยงน้องอาร์มมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เกิด
น้องอามอะ เขารักแม่เขานะ
จุงน้องอาร์มเลี้ยงน้องอาร์ม
เขารักแม่เขามากๆเลยแม่ครับแม่ครับไปขายของกับแม่เขาก็เรียกแม่ครับแม่ครับ
น้องอาร์ม
ทีนี้เขามาอายุ13นี่แหละเขามานั่งถือศีลทั้งเขาไม่กินข้าวไม่กินอะไรอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ผมก็ยาวปีฟ้าก็ไม่พูดไม่จ๋าเลยนี่หมอปลาเอาไปรักษานี่นะ หายพูดได้อะไรได้ เป็นที่ว่าบุญกุศลของเขา
ใช่
แม่เขาก็ดูแลให้ ไปทีแรกเขาพูดไม่ได้เลย
ใช่ ยายเขาก็รักของเขาเนี่ยวันเกิดยังฝาก นมไปให้น้องอาร์ม
เขาไปอยู่กับหมอปลาก็เหมือนเขาเกิดใหม่แหละ
ใช่
ถ้าหมอปลาไม่เอาไปก็ป่านนี้เขาจะชีวิตเขาก็จะไปยังไงฉันก็ไม่รู้นะมองเขาไม่ ข้าวไม่ให้กินเขาก็เททิ้งหมด
ไม่
เขาไม่กินข้าวเขากินนู่นนิดนี่น้อยเองเขาก็อยู่ได้เป็นปีๆฟ้าก็2 ปี3 ปีไปแล้วมั้งฉันก็นั่งมองจะทำยังไง มีแค่นั้นจะบอกคุณให้หมอปลา
เขา
รักษาคนขอให้หายทั่วประเทศเลยจะบอกคุณ
ยายเขาก็
เป็นเยอะ
รัก หลาน อยากให้หลานหาย อันนี้ แม่ได้รูป
ดูเขาเขาเลือกเขาเกิดใหม่แล้ว
ดูหมอปลาทุกวัน อยากให้หมอปลามารักษาหลาน พอดี หมอปลาก็มา หาน้องอาร์มไป
เขาอยู่กับแม่เขาก็ไม่สบายบ่อย
ใช่
ถามพ่อบ้านแหลมเขาก็เลยยกให้เป็นพ่อบ้านลูกพ่อบ้านแหลมถึงรอดเนี่ยแล้วก็มีคนตระกูลสูงหมอปลาก็ยายผานี่แหละเขามาเอาไป ถึงได้ไปอยู่เขานี่แหละ
ใช่ใช่
ถึงได้รอดปลาเกียวปลากาไปนี่แหละ
เขาก็
ก็ มีแค่นี้แหละ
ยายก็80แล้วนะอายุ80แล้วนะยายเนี่ย เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆยามแม่ไปขายของก็ได้ยายนี่แหละเฝ้า อยู่บ้าน แต่ตอนนี้ขาปวดยังไม่หายเป็นปีกว่าแล้วเนี่ย
หลงมาปีฟ้าแล้วหลง
รักษาไปทั่ว อันนี้ได้รูปหมอปลามาปิด ดีขึ้น เย็นเขาว่าเย็น เดี๋ยวก็หาย
มันไม่
นะ เห็นไหม เหยียดขาออกกำลังกายออกกำลังกาย นะ ในรูปคุณหมอปลามา ยายจะได้เดินได้ เดินได้แต่เดินไม่ค่อยคล่อง ปวดขา
เจ็บอันไหน
ปวดมากเลย
ลุกขึ้นดู โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยายโชว์ยายโชว์ ยายโชว์ยายจะลุกขึ้นแล้วนี่ เมื่อก่อนนี่ลุกไม่ได้เลยลุกก็โอยนั่งก็โอย อันนี้ยายจะโชว์เดิน ต้องตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ โชว์แล้วยายโชว์แล้ว นั่นยืนโชว์ให้ดูเลยเต้นให้ดูอีกต่างหาก อ้าวอ้าว อ้าวเป็นไงล่ะ ปิดรูป
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วเห็นไหมปิดรูปหมอปลาเย็นเลยเต้นให้ดูด้วย น้อย ดู ยายปิดรูปหมอปลา นั่น ยายน้องอาร์มนะคะคนนี้น้องยายน้องอาร์ม ยายน้องอาร์มเห็นไหมปิดรูปของหมอปลา ลุกขึ้นยืนได้แล้ว เต้นให้ดูด้วย หายแล้ว